สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สำหรับฮานอยพิเศษวันนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับฮานอยพิเศษนี้ออกเวลาห้าโมงเย็นนะครับห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับสีเหลืองสีเหลืองสดใสนำโชคมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าขอบพระคุณมากๆนะครับ อ่าวันนี้เราก็มาชมกันเลยนะว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับจดเอาทุกตัวนะ เพื่อที่จะไปเลือกดูนะครับ สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยพิเศษเด่นแปดเก้าศูนย์นะครับเน้นที่แปดกับเก้านะส่วนศูนย์คือตัวรองนะครับ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า หก หก เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด แปด สาม สาม แปด แปด สี่ สี่ แปด แปด หก หก แปด แปด เจ็ด แปด แปดนะครับประมาณนี้นะครับ อืม เด่นนะครับเด่นเก้านะ ลองแปดนะครับ เอาเก้าหนึ่งก่อนเก้าสามก่อน เก้าเจ็ดก่อนนะครับ แปดก็แปดหนึ่งแปดสามแปดเจ็ดนะครับอืม คราวนี้มาเอา เลขคู่คู่กับเลขคู่นะ แปดสี่นะครับ ตามนี้นะครับ ถ้าจะรูดก็รูดที่เก้านะกับแปดนะ เก้าในเด่นสุดเพราะงั้นเถอะอ่า ส่วนศูนย์นี่คือตัวรองนะครับชนชอบค่อยจัดไปนะครับฮานอยพิเศษออกห้าโมงเย็นถึงห้าโมงครึ่งทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชค ทวีสุขนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆได้เฮได้กรีดกันนะครับห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งนะอ่าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ